สงสัยกันไหมหากยุบรวมหมายเลขฉุกเฉิน 1669 ไปใช้ 191 เป็นศูนย์เดียวจัดการร่วมกันจะมีปัญหาหรือเปล่า และมีข้อดีอะไรบ้างมาดูคำตอบกันค่ะ โดยทางเรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมาเลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติและบุคลากร หรือสพช.ได้ออกมาอัปเดตความคืบหน้าการยุบรวมหมายเลขฉุกเฉิน 1669 ไปใช้หมายเลขฉุกเฉิน 191 ค่ะ เริ่มแรกจะต้องโทรเข้า 191 เพื่อคัดกรองก่อน หากเป็นเรื่องฉุกเฉินทางการแพทย์ก็จะมีการสอบถามก่อนว่าเป็นเรื่องฉุกเฉินด้านใด ก่อนส่งต่อไปที่ 1669 ค่ะ หากเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตำรวจก็ส่งต่อไปที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ซึ่งหากไม่ใช่เรื่องตำรวจก็อาจส่งไปที่อบจ.หรือไปที่กระทรวง แล้วค่อยมาแยกว่าเป็นเรื่องทางการแพทย์หรือไม่ เพราะนี่เป็นการรวมหมายเลขฉุกเฉินหลายส่วนเข้ามา จากเดิมที่แยกกันอยู่ต่างคนต่างทำ โดยขั้นตอนดังกล่าวนำมาซึ่งการถกสนั่นถึงการต้องส่งต่อหมายเลขเป็นทอดๆ จะทำให้การช่วยเหลือไม่ทันเวลานั้น ทางเลขาธิการได้บอกว่าเป้าหมายสำคัญคือต้องไม่ช้า ทั้งหมดต้องต่อให้ได้ภายใน 2 นาที เชื่อมต่อกันใช้ข้อมูลผ่านโปรแกรมเดียวกัน เมื่อโทรเข้าคำถามแรกก็จะรู้ได้ว่าเป็นเรื่องสุขภาพหรือไม่ค่ะ